อานาปานี้ก็เหมือนกัน ในขณะที่ตนกำลังฟุ้งซ่านอยู่เนี่ยตนก็ทำลม ตนทำลมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็คือการเคี่ยนใจนั่นแหละ เราจะไปเคี่ยนใจ นะ ทำไมถึงต้องเคี่ยนใจ เพราะต้นเหตุทั้งหมดของกายนี่ก็อยู่ที่ใจ ปากที่มันพูดออกไปนี่ ก็เพราะใจมันอยากจะพูด กิริยาที่แสดงออกไปเนี่ย ทำไมถึงแสดงออกเพราะว่าใจมันอยากจะแสดงออก แสดงออกไปในทางดีหรือไม่ดีมันก็อยากจะแสดงออกคำพูดของมันจะพูดไปในทางดีหรือไม่ดีมันก็อยากจะพูด เพราะฉะนั้น ความผิดต่างๆทั้งหลาย มันก็ต้องอยู่ที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จด้วยใจพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ หมายความว่า ถ้าหากว่าใจมันอยากจะทำอะไรแล้วมันก็ต้องผ่านมาทางปากผ่านมาทางมือ ไอ้เจ้าปากเจ้ามือเนี่ย มันไม่ใช่รู้เรื่องอะไรเลย นะ มันไม่ใช่รู้เรื่องอะไรเลย ใจอยากให้มันทำอะไรมันก็ทำไปตามที่ใจมันต้องการ ใจมันอยากจะให้ยกมือไหว้มันก็ยกมือไหว้ ใจมันอยากให้ไปล้วงกระเป๋าคนอื่นมันก็ไปล้วงกระเป๋าคนอื่นให้ไปตีให้ไปทุบตี มันก็ทำได้ทุกอย่าง เพราะมันไม่รู้เรื่อง ให้มันเป็นใส่กางเกงขาดมันก็ไม่ว่าอะไร ให้มันโกนหัว ล้านมันก็ไม่ว่าอะไร จะเอาสีมาทาแก้มมาทาปากมาทาที่คิ้ว มันก็ไม่ว่า จะแยงจมูกแยงหูตัวเองแยงลิ้นแยงปากมันก็ไม่ว่า เพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย กายเนี่ย กายจะยกมือไหว้จะทำอะไรจะยกของยกอะไรมันก็ไม่ว่าครับ ปากก็เหมือนกัน จะให้มันพูดเพราะมันก็พูดได้ จะให้มันพูดหยาบมันก็พูดได้จะให้สาปแช่งมันก็สาปแช่งได้ จะให้พูดคะนองพูดเพ้อเจ้อพูดไปทางลามกพูดไปในทางลักๆใคร่ๆหรือพูดไปในให้เป็นประโยชน์ให้มีสาระ มันก็พูดได้ เห็นไหมล่ะเห็นไหม คราวนี้แยกออกได้ยัง ว่ากายกับใจนี่มันอยู่คนละพวกกันเลย เพียงแต่ว่ามันทำงานสัมพันธ์กันนั่นเอง ทำงานสัมพันธ์กัน
เตยถาองกาเตกาเตปารา กาเตปาราสังกาเตพุทธิโสหา。